สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้ รวมมิตรฟาร์มก็ กำลังจัดโต๊ะครับ เตรียมของไว้ให้เจ้านายมาไหว้นะครับ วันนี้วันตรุษจีนนะครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ เดี๋ยวของยังมาไม่ครบนะครับพี่น้อง เราจะทำการไหว้ ตามความนับถือของ คนจีนนะครับ วันนี้วันตรุษจีน ก็มีส้มนะครับ ส้มแล้วก็ อันนี้เป็นมะยมชิด ทูนเกล้านะครับ อันนี้แอปเปิ้ล องุ่นแดงนะครับ แล้วก็มีกล้วยหอมทอง กำลังได้ที่เลยที่ยังไม่สุกนะครับ แล้วก็มะม่วงเขียวเสวย อันนี้แก้วมังกรนะครับ ส่วนนี่ไฮไลท์นะครับนี่มะละกอของ ผมที่ปลูกอยู่หน้าห้องนะครับ ออร์แกนิก 100% นะครับตัวนี้ มะละกอฮอลแลนด์ ต้น กระท้อนกำลังจะออกดอกนะครับ ใบร่วงนะ สวัสดียามเช้านะครับพี่น้อง ไหว้เลยบ่ เอาแล้วมันเตียเอ็มเมียนเลย ไหนๆจ้ะ
หลายเทอม
โอน
ตุกบิดบิดให้ปักไง
ដាក់អានកណ្ដឹង
ច្រើនណាស់ពី เอาเป็นว่าครบแล้ว โอ้มาโกลเจียงนอนนี่เนาะ ทุ่มจะนับเลย เห็นตังกระรอกมาเวียนละ ไป ไปบ่ ให้ไฟเขียวไว้ครอบ เช็ดไม่แห้ง ฝาชีเอาไว้ครอบนะครับ เพราะว่า ดูท่าทางแล้ว น่าจะกรอกมาเยอะโน่นกรอกมาแล้วเนาะ กรอก โน่นไปแล้ว วันนี้วันไหว้นะครับวันนี้ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับพี่น้องตรุษจีน ปีนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่2รางวัลที่3ไปเด้อผมเอารางวัลที่1ไปแล้ว ต้องนั่งเฝ้าครับพี่น้อง เพราะว่ากระรอกจะมากวน ผลไม้ ของไหว้นะครับ อันนี้ในกรุงเทพอากาศเย็นๆนะครับพี่น้อง เมื่อเช้าประมาณตี 4นี่เย็นเย็นแบบ ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับ เย็นเยือกๆนะครับ แต่พอประมาณเวลานี้ก็ อากาศดีมากเลยครับเย็นเย็นแต่ไม่เย็นเท่า ประมาณตี 4ตี 5นะครับ เราไหว้ไม่มีจุดประทัดนะครับ ผมจองไว้หมดแล้วผมเล็งไว้หมดแล้ว ส้ม กล้วยหอมทอง มะละกอโอ้ ของอร่อยทั้งนั้นเลยพี่น้อง อย่าว่าแต่เจ้าเลยครับ คนปกตินี่ก็กินได้นะครับทานได้นะครับ <laughs> ของชอบเลย เอ๊ะ หมดยังไม่มีใครมาไหวบอก เดี๋ยวนั่งสักพักก่อนนะครับเพราะว่า เผื่อใครจะมาไหว้จะได้ครอบไปเลย วันนี้วันดีนะครับพี่น้อง วันดี มาแล้ว มาแล้วกระรอก ไม่ได้เลยนะครับต้องนั่งเฝ้า มาแล้วชะเง้อมองแล้ว ชะเง้อมองแล้วจะไปไหนดี อ๋อนะมาแล้วนั่นนะแอบอยู่ต้นไม้นะนั่นโดดแล้ว ทำเป็นไม่สนใจ ครับเดี๋ยวเราก็ จะทำการใบ้อีกนะครับ คลิปนี้รวมมิตรฟาร์มก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมทางช่อง YouTube และก็ช่อง Facebook นะครับของรวมมิตรฟาร์มนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ